สวัสดีค่ะ ครูทรายนะคะ นางสาว Lalita Niampiam ครูประจำชั้นป .5.1 โรงเรียนบ่อวิทยาบางระกำค่ะ การเยี่ยมบ้านเป็นโครงการที่ดีค่ะ ทำให้เรารู้จักนักเรียนในประจำชั้นของตัวเองมากยิ่งขึ้นค่ะ นักเรียนบางคนเข้าถึงง่าย บางคนอาจต้องใช้ความพยายามค่ะ การเยี่ยมบ้านเลยเป็นวิธีหนึ่งค่ะ ที่จะทำให้เราเข้าถึงเด็กนักเรียนได้มากขึ้น รู้จักได้ทุกมิติค่ะ
สวัสดีค่ะครูทรายนะคะ ครูป .5.1 ค่ะ วันนี้เราจะออกเยี่ยมบ้านวันที่ 3 นะคะ เราจะมาทดสอบการบอกทางนะคะ ว่าเราจะไปทางไหน เอาซ้ายอยู่ทางไหน 1 2 3ไปถูกนะคะเอาขวาอยู่ทางไหน ตรงค่ะ หลังค่ะ อ่ะมาดูกันนะคะว่าการบอกทางครั้งนี้จะเลยหรือว่าจะถึงที่หมายนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
มีนักเรียนคนไหนบ้างที่ได้เห็นชีวิตความเป็นอยู่ของเขาแล้วและอยากจะกลับไปเยี่ยมเขาอีกครั้งหนึ่งครับ
มีนะคะ
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายณัฐพงษ์ธนวันครับ ชื่อเล่นชื่อเฟิร์สครับ
บ้านเฟิร์สจะอยู่ด้วยกัน4คนค่ะ จะมีคุณตา มีคุณยาย แล้วก็มีทวดนะคะ เฟิร์สจะได้รับการเลี้ยงดูมาจากคุณตาค่ะ เพราะว่าพ่อแม่แยกทางกันค่ะ
พ่อกับแม่เขาแยกทางกันตั้งแต่เฟิร์สยังไม่ได้ขวบ ผมก็เอาเฟิร์สมาเลี้ยง แต่เขายังเล็กๆอยู่ ประมาณสัก 7-8 เดือนนี้
ความอบอุ่นของครอบครัวนะคะ ก็ทำให้น้องเรียก คุณตาว่าป๊าป๊านะคะ แล้วก็เรียก คุณยายว่าหม่าม้าค่ะ
ในวันนั้นที่คุณครูทรายมาเยี่ยมบ้านนี่เขาได้ทำอะไรกับเฟิร์สบ้างครับ
เขามาดูพ่อแม่แล้วเขาก็มา ดูชีวิตความเป็นอยู่ของบ้านครับ
หน้าที่ตอนอยู่ที่บ้านเราเนี่ยต้องทำอะไรบ้างครับ
กวาดบ้านซักผ้า เก็บผ้า บางครั้งจะให้ทอดเอาเองครับ ทอดอาหารเอาเอง
ทำกับข้าวเองเหรอ
ครับ
ตี 5:30เขาต้องตื่นมาก็ต้องกวาด เช็ดโต๊ะเอาแพมเพิร์สถังขยะแพมเพิร์สมาม้าไปทิ้งแพมเพิร์สที่ใช้แล้ว แล้วก็ไปเปิดประตูหรือว่า กินข้าวเสร็จเขาจะต้องมานั่ง อ่านหนังสือธรรมะหนึ่งหน้า แล้วก็รอรถ
ปกติที่อยู่ที่โรงเรียนนะครับ นักเรียนคนนี้มีมนุษยสัมพันธ์กับเพื่อนหรือกับคุณครูยังไงบ้างครับ
เฟิร์สเป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์ดีค่ะ แต่ว่าจะไม่ค่อยพูดนะคะ จะเงียบ แล้วก็คิดช้า ทำช้า ก็ถ้าทำอะไรไม่ได้เพื่อนก็จะให้ความช่วยเหลือค่ะ คุณตาจะมีความกังวลใจค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการเรียนนะคะ กลัวน้องจะไม่ทำการบ้านค่ะ คุณครูก็บอกไปว่า การบ้านของน้องอ่ะมักจะทำกันที่โรงเรียนเป็นประจำนะคะ แต่ว่าคุณครูจะให้หัวหน้าห้องแล้วก็รองหัวหน้าห้อง list การบ้านประจำวันค่ะ ส่งไปในไลน์ห้อง เพื่อให้ผู้ปกครองสามารถติดตามได้ค่ะ
จริงๆเขาจะได้แค่ม.6 ถ้าจะปริญญาตรีเนี่ยผมไม่มีกำลังพอผมก็แก่ทุกวันทุกวันแล้วก็ต้องทำงานคนเดียว มันอยู่ที่เขาแหละเมื่อจบม.6 เขาอยากจะเรียนต่อไหมเขาก็ต้องดิ้นรนเอง
อยากบอกเฟิร์สนะคะว่าให้เฟิร์สตั้งใจเรียนเพื่ออนาคตที่ดีนะคะ เชื่อว่าถ้าเกิดพยายามตั้งใจอะไรที่สุดแล้ว โอกาสที่ดีจะมาหาเราค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างกับการที่คุณครูได้มาเยี่ยมที่บ้านครับ
ก็รู้สึกดีมากครับและขอบคุณมากครับ รู้สึกว่าเหมือนครูเขามาดูแลทั้งที่บ้านทั้งที่โรงเรียนเลยครับ